สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ ไอ Mocyc.com ที่บูธของ Kawasaki ในงาน Motor Expo นะครับภายในบูธเนี่ยจะมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย เรามาเริ่มที่ แซด เอ็กซ์ หก นะครับหรือรหัส หกสามหก นั่นเองนะครับโดยตัวรถเนี่ยได้ปรับ fairing มาใหม่นะครับผมซึ่งมี Aerodynamic หรือแรงกดอากาศเนี่ยที่ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ต่อมาครับเป็น Versys เราไปดูเลย ตัวนี้นะครับผมก็คือ Versys หกห้าศูนย์ นะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นรถสไตล์ Adventure นั่นเอง แน่นอนครับว่าตัวรถเนี่ยมาพร้อมกับชิวหน้าที่ค่อนข้างสูงนะครับผม ต่อมาเรามาดูกันเลย เมื่อกี้เป็น touring นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบ touring ที่พร้อมลุยมากกว่านั่นเองนะครับสำหรับเจ้า เค แอล อาร์ ต่อมา เราก็อยู่ที่สายคลาสสิกนะครับผมซึ่งเป็นโมเดล ดับเบิลยู แปดร้อย นะครับ แน่นอนว่าเอกลักษณ์ของเจ้าตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์นั่นเองที่มาเป็นเครื่องแบบบล็อกใหญ่สองสูบ สวยงามมากๆนะครับ มาดูต่อนะครับผม อันนี้เป็นสาย Cruiser City Bike นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเจ้า Eliminator นะครับผมเป็นตัวมีตัวธรรมดาและตัว เอส อี นั่นเองนะครับ มันต่างกันยังไงครับสองตัวนี้ตัว เอส อี นะครับจะมีพอร์ตชาร์จนะครับนี่เรียกได้ว่าใช้งานสะดวกเป็นอย่างมากนะครับสำหรับพอร์ตชาร์จตัวนี้ ตัว เอส อี เป็นสีดำนะครับ ตัวธรรมดาเป็นสีขาว ซึ่งตัวใหม่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นรถสปอร์ตนะครับที่เรียกได้ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าฮอตเป็นอย่างมากเลยก็คือ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ นั่นเองนะครับสำหรับสีใหม่ตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นรถนะครับที่สุดในรุ่นของ สี่ร้อย และกันสี่สูบนะครับไม่ว่าจะเป็นความแรงขี่สนุกช่วงล่างดีนะครับมีครบทุกอย่างครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ต่อมานะครับผมเป็นเจ้า เค เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะครับซึ่งเป็นรถสูตรนั่นเอง ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น เค แอล เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสิบ อาร์ แอล นะครับผมซึ่งเป็นสำหรับเด็กเอาไว้ใช้ซ้อมใช้แข่งได้นะครับตัวนี้ที่สำคัญนะครับผม Kawasaki ยังมีเซอร์ไพรส์นะครับที่เป็น Carbon Zero นั่นก็คือรถไฟฟ้านะครับมาโชว์สองตัวนั่นเองโซนนี้นะครับผมเป็นรถ อี วี นะครับเป็น Ninja อี วัน นี่เป็นรถไฟฟ้านะครับผม อี วี หมดเลยขับเคลื่อนด้วยโซ่ ส่วนตัวนู้นก็เป็น Z นะครับผม อี วัน เช่นกันนะครับซึ่งมีสองตัวที่ทาง Kawasaki เซอร์ไพรส์มาสำหรับใครที่สนใจรถ Kawasaki นะครับผมก็สามารถเข้าไปดูที่ศูนย์ Kawasaki ใกล้บ้านได้เลยนะครับผมสำหรับใครนะครับผมภายในช่วง Motor Expo นี้อยากมาเที่ยวที่บูธ Kawasaki ต้องรีบมาเลยครับเพราะว่าภายในงานมีโปรเด็ดๆอีกมากมายนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ